ใต้ปัตตานียะลานราธิวาสเนื่องจากมีผู้ไปสมัครที่กรุงเทพว่า วันนี้ ผมเป็นสมาชิกอาวุโสของพรรคประชาธิปัตย์ ท่านได้รู้ จะขอให้พรรค ขออนุญาต เพราะเราขออนุญาตแนะนำตัว
เชิญครับ
เป็น แกนนำของประชาธิปัตย์ ที่ระเบิดที่เมืองแร่ แต่ผม
สองเดือนที่แล้วใช่ไหม
2 เดือนที่แล้วครับ
ที่นราธิวาสครับ
นราธิวาส ให้จริงจัง แก้ไขปัญหาสาร
อยู่โรงพยาบาลกี่วันครับ
ถ้าโลก
ผลกระทบมีความรู้สึกยังไงจากเหตุการณ์
ก็ก่อนอื่นนะครับ
เป็นกำลังใจนะ
การใช้กฎอัยการศึกหรือพรกฉุกเฉินก็ดี หรือกระบวนการยุติธรรมก็ดีในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันมีกระบวนการรูปแบบของที่ทำถ้าบอกว่าจะเอาบุคคลนี้ไปเป็นพยานเนี่ย ผมคิดว่าการจะเอาบุคคลเป็นพยานเนี่ย บุคคลที่บริสุทธิ์เนี่ยโดยข้อเท็จจริงเนี่ยเขาให้ความร่วมมือแล้วกับทางการ แต่การที่นำกำลังทหาร ไป50 นาย100 นายไปปิดล้อมที่บ้าน อย่างเขากับเป็นผู้ทำความผิด ทำให้เขาได้รับความรู้สึกจากสังคมเพื่อนบ้าน มองว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุหรือเปล่า สิ่งที่ผมได้เล่ามานั่นคือการสะท้อนปัญหาในการใช้อำนาจรัฐ ที่ประกาศกฎอัยการศึก ที่ไม่เป็นธรรม ผมคิดว่าเมื่อไหร่ที่มีการเมืองเข้ามาแทรกแซงการใช้อำนาจรัฐและให้ความเป็นธรรมกระบวนการยุติธรรมของกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ผมคิดว่าประเทศนี้มันอยู่ไม่ได้ครับ ถ้าย้อนอดีตกลับไปสมัยท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์ความไม่สงบไม่ได้รุนแรงมาถึงวันนี้ ไม่ได้มีเยอะเท่าขนาดนี้แต่ตั้งแต่ปี 2517 เป็นต้นมา เรามีโอกาสมาเป็นรัฐบาลเมื่อปี 2552 เราก็พยายามแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ ผมคิดว่า ปัญหาชายแดนใต้เนี่ย ต้องแบ่งเป็นสองส่วน ผู้ที่ก่อเหตุความไม่สงบ ต้องยอมรับว่ามีอยู่จริง แต่วันนี้เจ้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ย ผมคิดว่ารัฐบาลควรจัดการอย่างเด็ดขาด ถ้าเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้องผมเชื่อ การก่อเหตุก็ไม่ง่ายขนาดนี้ถูกไหมครับ เราเลยคิดนโยบายว่าวันนี้การพูดคุยแบบสันติภาพเนี่ย มันต้องไม่ใช่การ